สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน China by Ann ค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่ Yanqi งานวัดที่ปักกิ่งค่ะ งานวัดวันตรุษจีนวันแรกเลยวันนี้ อ๋อคนเยอะมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ขับรถมานะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งจากตัวเมืองปักกิ่งนะคะ ก็รถไม่ติดเลยแต่มาติดตรงนี้ประมาณอีกเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะที่จอดรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยคนจีนเขาฉลองตรุษจีนกันมีอะไรบ้างนะมีอะไรน่าสนใจให้ดูบ้างนะคะ
Appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนจีนกันดีกว่าว่า ตรุษจีนเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาถามคนจีนที่นี่ดีกว่าว่า ตรุษจีนนะ นอกจากว่ามาเที่ยวงานวัดที่นี่แล้ว เขาจะทำอะไรกันบ้างเนาะนอกจากมาเที่ยวงานวัดนี้เขาอยากจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีใคร ที่ให้ความร่วมมือ มาสัมภาษณ์กันบ้างนะคะ啊，你好，你好，您啊是北京人吗？然后
那才我不是，
你是哪里来的？
我是河北的。
河北。然后我想问一下，啊，你一般春节你怎么玩的？做一做哪些活动呢？
春节有哪些活动啊？
啊，一般春节你要你喜欢做什么的？
喜欢，这不是吗？来逛庙会吗？
好，然后还有其他的吗？
还有其他的吗？ <laughs> 吃饭吗？
吃饭要要去亲戚家吗？
要我现在就不是在自己家，在
哦，
他家。
哦，好好好，好的好的，那
那你过来跟我一块儿。
可以可以采访，没关系。 <laughs> 那那我是泰国人，然后我先祝福您，就是春节快乐，啊、呃，身体健康，万事如意。
好，谢谢。
然后，
谢谢您。
然后我想让你啊，给泰国朋友，就是现在看的，然后祝福他一下春节，行吗？
用中文吗？
用中文的，
嗯，那你说
说说什么都行。
平安健康，快快乐乐，
好，平，
新春大吉，
好，谢谢谢谢，好，
萨瓦迪卡。
สวัสดีค่ะ你去过泰国吗？
没有没有，
<laughs>
你
就老听嘛。
没有吗？没有去过。
啊、呃，你们看过泰国电视剧吗？有很多的。
呃，会刷到。
啊，看过吗？
萨萨瓦迪卡谁都会说呀。
สวัสดีค่ะ对，就是女的说。好，好，谢谢你了。
ร้านนี้ขายอะไรอ่ะฮอทดอก ชิ้นละยี่สิบ มันเผา มีอะไรอีก มันฝรั่ง
焗土豆，
มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายอย่างนั้นนะคะยี่สิบหยวน ประมาณนั้นลองดู ว่าอร่อยอร่อย ข้างๆขายอะไรอ่ะดูกัน อันนี้เป็นประมาณเครื่องในนะคะเพื่อนๆ เครื่องใน อันนี้เป็นอาหาร ขนมโบราณของปักกิ่งนะคะเรียกว่าเมี่ยนฉาเนาะ ก็ใส่แป้งนะคะแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลทรายแดง
我吗？
ก็จะเป็นแก้วอย่างนี้เนาะ 它是它是什么面粉？
这个粉是那个江江米，应该是江江米粉。
江米江米，然后这个呢？这呢？
呃，这个是我还真不太清楚了，这个
你问是吧？
炒炒炒的面，
炒面，ชื่อ它是面茶的，
这个是杏仁茶吧？你知道这个
应该是
那不是，那是白糖。
白糖啊，
白糖。
杏仁在这边。
这是杏仁，这个是什么？
哎，这
那是藕粉。
藕粉，
粉那这呢？
这是面茶是吧？
哎，对。
哎，你好，给了。
เมี่ยนฉาสีเหลืองนี้เป็นเมี่ยนฉานะคะเพื่อนๆ
来一个，先尝尝。
草莓四十一斤，黄瓜是二十一。
ตอนนี้อยู่ไหน
你给我也来一份，大份是吗？小份，只有大份的了，三十。对。
ร้านนี้ขายพวกของทอดต่างๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามาสะดุดตาตรงแม่ค้าใส่ชุดน่ารัก เนาะแม่ค้าเขาใส่ชุดแบบโอ้น่ารัก
番茄酱来点吗？
祝福你，一直冲天起，财源滚滚，来到，事事顺，阖家多欢乐，喜常上眉梢。爆竹声声响，祝福声声到，祝你新年好。爆竹声声响，祝福声声到，来年会更好。祝福你一日冲天起，财源滚滚来到，事事顺，阖家多欢乐，喜常上眉梢。爆竹声声响，祝福声声到，祝你新年好。爆竹声声响，祝福声声到，来年会更好。
สามคนนะเพื่อนๆเชิดสิงโต ฉลองวันตรุษจีนค่ะ ตอนนี้ผู้คนล้านแปดค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าสิงโตจะกระโดด อันนี้นะคะเพื่อนๆโยนเราได้อะไรก็ได้ไปเลยจ่าย สี่สิบเก้า หยวนค่ะประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท
祝福你一日冲天起，财源滚滚来到，事事顺，阖家多欢乐，喜常上眉梢。爆竹声声响，祝福声声到，祝你新年好。